ที่ไหนมีบ่น้อง โอ้ยตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนโสดเสียงคนแม่น้ำตาละครั้งน้องหน่อยเด้อ ใจพ่อแม่อยู่จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อค้าน้องปีด้วยนะคะ สายเดียวแล้วก็ได้ยิน สวยกว่านี้จะมีที่ไหน คนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนโสดอยากเป็นคนโสดมากเลย แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีที่ไหน ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยเด้อค่ะเด้อ
ขันเวลาหันใจจากบ้านเนี่ยเอามองได้หันใจวันที่นี่
เอา คือเป็นจังสี่ เออบ่
ไม่ยัง
ละอ่านบ่ออก
โอ้ มี
โอ้ยแล้วก็บ่เขียนตัวหนังสือมางามๆแน่นอนจะสิอ่านออก
เราเอามาผิดกระดาษ
อ๋อ
กระดาษมันเป็นอย่างเปิ้ลเอา
เอาเราพูดแล้วกระดาษอิหยังนี่
กระดาษยัง
กระดาษใส่ปลาหมึกแห้งได้นี่
เขาก็เน็บสอดใส่มาเลยเนาะเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน4ขอไข่ต่อเต่า6325กทมขยับรถด้วยนะครับรถของท่านกีดขวางจราจร
ป๊าดรถทะเบียนมาจากกทม
ทะเบียนยังล่ะลูก
เฮ้ หลาหู
4ขอไข่ต่อเต่า
อย่ามาหล่อถามหลาเลยบ่
6325ไปหารถเด้อ
มาไกลปานนั้นตัว คันอยากกลับบ้านกะฝ่าวไปเอารถออกเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวรอรถ เสียเด้
ที่เสีย ฝากไว้น้ำได้พี่น้องเด้อนะครับวันที่
แม่นค่ะ
4ที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันเฮ็ดบุญหาอีพอนะครับของปู่สงกรานต์นะครับวันที่4วันที่นี่ใส่เราจะของมาไล่เพื่อนน่ะ
ค่ะ และสิ่งที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังแล้วแต่น้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตา กัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน ในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม บุญนำพาสองหัวใจเข้าไปนำกันนะคะเด้ออยู่เป็นลมโพลมไส้ให้อีหลาแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้า ฮู้บ่ ตั้งแต่มื้อที่อ้ายนั้นย่างเข้ามา สาธุ ซอยกันนะจ๊ะเด้อ สิยกให้อายว่าทั้งหัวใจของน้องดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งน้องได้ส่ำใด นานเท่าไรก็ยังมั่นใจ ในคำว่า ให้สายแม่นเบิดต้องดาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ สายแดนเพิ่นสู้คำนำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาเพิ่นไปแต่งงาน เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ ก็จะ ทุกอย่างเลยค่ะที่เฮ็ดให้หนูมีทุกมื้อนี้แล้วก็ขอบคุณพ่อโจแม่นุชองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเด้อค่ะที่ให้โอกาสหนูตั้งแต่มื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะการแบบ การอยู่ร่วมกันของพี่ๆในวงจังซี่ ก็ยังแบบอบอุ่นคือเก่าหนูเข้ามาจั่งใดเพิ่นก็เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ พี่ๆในวงอะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนำเด้อค่ะเด้อที่ ถ้าบ่มีเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่สามารถทำการแสดงได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อนนท์ พ่อกานต์ชัยเด้อค่ะที่ เอ็นดูอีหลาเนาะค่ะเนาะทุกมื้อนี้ก็ยังแบบ ฮักแพงหลาคือเก่าบ่ว่าหลาสิพ้อปัญหาอีหยังเนาะค่ะเพิ่นก็ยังอยู่เคียงข้างหลาคือเก่า กันหลาก็ถามในใจอยู่ว่า เฮ็ดงานนี่ มันเมื่อยบ่มันจั่งใดแต่พอได้มาสัมผัสอีหลีก็คือ มันก็เมื่อยอีหลีค่ะ อายุยังน้อยเฮาก็เฮ็ดงานจั่งซี้เนาะแบบ หนูก็สู้อยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าบางเทื่อมันก็มีท้อมีเมื่อยแหน่จักหน่อย แต่เฮาก็หนูก็แนมหน้าพ่อกับแม่ก็เบิ่งเพิ่นว่า คนที่เมื่อยกว่าเฮาเนี่ยก็ยังมีหลายกว่านี้ก็คือพ่อกับแม่หนู ขอบคุณที่เลี้ยงดูหนูมาเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่อบรมหนู แต่ก็บ่มีหยังหลายค่ะกับฮักทุกคนเด้อค่ะเด้อ มัน มองบ่ออกไหมค่ะสิให้ก็บ่กล้าให้อุตส่าห์แต่งหน้าบักงามอยากอายเพิ่นเนี่ยค่ะ
ว่าได้ดอกเป็นสาวผู้แห้งสิมาให้จะไหนมาตินี่
ให้บ่ได้เดี๋ยวมันสิบ่งาม
ขอบคุณ ขอบคุณพ่อกรรชัยนะครับ ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกท่านนะครับซอยมาในเทนีเอามาแล้วเอาไปไว้บัดที่นี่เจ้า ไป ฝากติดตามพ่อกรรชัย ทางผู้จัดการวงสองด้วยนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์
ขอบคุณหลายๆครับ
ไปไป